โอ้โห โอ้โหหลวงพี่หลวงพี่เข้าฌานแล้วครับถึงรู้ว่าฝนจะตกนะครับ
หลวงพี่ฟังกรมอุตุมา
ฟังกรมอุตุ เฮ้ยหลวงพี่ฟังกรมอุตุมาเว้ย กูนึกว่าหลวงพี่เสกฝนได้ฟังกรมอุตุนี่เองเฮ้ยสบงเฮ้ยสบงหลวงพี่นั่นนั่นแล้วเฮ้ยดูสิเฮ้ยมีหลวงพี่ไหมงมงมงมเฮ้ยใครโดดลงไปงมสิเลย ว่ายน้ำไม่เป็น
ขยันแช่งเหลือเกิน โยมทรง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะหลวงพี่มันตายเฮี้ยนขนาดนี้หลอกเลยเลยวะเนี่ย
โยมทรง
เฮ้ย
อยู่นี่
เอ้า หลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่หลวงพี่แช่น้ำหลวงพี่ยังไม่ตาย
หลวงพี่ไม่ใช่พญานาคนะเฮ้ย
ไม่โผล่ขึ้นมาเล่าไม่ขึ้นมาเล่าหลวงพี่
ขึ้นไม่ได้
ทำไมเล่า
ลมมันเย็น
เฮ้ยเฮ้ยใครมีจีวรสบงส่งไปหลวงพี่ใหม่สักผืนหนึ่ง หลวงพี่ระวังปลาตอดสินหลุดนะ
หนาว
เราช่วยกันจับทั้งพระและทั้งไอ้แก๊งหลอกลวงชาวบ้านน่ะแผ่นดินจะได้สูงขึ้นฝนฟ้าจะได้ตกต้องตามฤดูกาลนาที
ไม่พูดอย่างนั้นเลยโยม
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวเย็นเนี่ยฝนจะตกแล้ว
ฝนตก
ใช่
อะไรวะหลวงพี่หลวงพี่พูดอะไรของแกวะเนี่ย
เดี๋ยวเย็นนี้พวกแกคอยดูแล้วกันเอ้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
โอเค เป็นทางออกสุดท้าย เราจะได้พิสูจน์กันเย็นนี้
นี่พี่อยู่ในโบสถ์พอดีเลย
มันยังไงกันแน่
ก็มืดอยู่
มืดอะไรมันสว่างอย่างเงี้ย
จะเริ่มจะเริ่ม
เอาอย่างเงี้ยแกมาพนันกับฉันไม่ได้
งานเท่าไหร่
หลวงพี่ครับ แล้วถ้าเผื่อฝนมันไม่ตกขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงล่ะครับ
นั่นน่ะสิครับหลวงพี่มันไม่มีเขาไม่มีวี่แววว่าจะตกเลยนะครับ
อาตมาบอกตกมันก็ต้องตกนะโยม พระน่ะไม่มุสาดอก
ใช่ นี่สองคนเนี่ย แก่แก่เกินแกงแล้วนะหัดเชื่อพระบ้างได้ไหม
จะเชื่อได้ยังไง คนหนึ่งก็นักต้มตุ๋น อีกคนหนึ่งก็เป็นพระที่เราขับไล่ออกไป เชื่อผมนะครับ เลือกผมเป็นอบต แล้วผมจะดลบันดาลให้ทุกอย่างแม้แต่
คนจังไรอย่างมึงอ่ะจะทำอย่างที่พูดได้ไงเฮ้ย มันนั่นแหละเป็นคนจ้างหนูให้ไปหาหลวงพี่
อ้าว มันเป็นผู้หญิงหากิน อย่าไปเชื่อมัน
เฮ้ย ไอ้นายพัฒนาคนนี้แหละเป็นคนเอาเงินฟาดหัวเจ้าพ่อให้หลอกลวงชาวบ้าน
ใช่เลย มึงอะไอหัวหยิกหน้าก้อมึงเป็นคนจ้างให้กูออกจากวัดตอนที่แม่หนูนี่มาที่วัดใช่ไหม โอ้โห โอ้โหหลวงพี่หลวงพี่เข้าฌานแล้วครับถึงรู้ว่าฝนจะตกนะครับ
<laughs> หลวงพี่ฟังกรมอุตุมา
ฟังกรมอุตุ
อืม
<laughs> เฮ้ยหลวงพี่ฟังกรมอุตุมาเว้ย <laughs> กูนึกว่าหลวงพี่เสกฝนได้ฟังกรมอุตุนี่เอง